สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นาๆ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ครับน้าหวังก็ ขับรถผ่านมากำลังจะกลับบ้านนะครับ พอดีเลยนะครับ นึก นึก เอะใจ เห็นเกาะนี้ไม่มีใคร มาถาง นะครับ เป็นเกาะ เกาะป่าข่อยนะครับเนี่ย อยู่ข้างทาง แล้วตรงนี้ ก็เป็นรอย ไฟไหม้นะครับ เหลืออยู่เกาะหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ไม่มีรอยไฟไหม้ไม่มีใครมาทำอะไรนะครับ น้าหวังก็เลยลงมามองดูนะครับ เห็น รังผึ้งมิ้ม หนึ่งรังนะครับ รังใหญ่ด้วยครับ อยู่ อยู่ในนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวน้าหวังเอาให้ดูนะครับ เมื่อกี้น้าหวังมาตัดไม้รอบรอบรอบรังออกหน่อยนึงนะครับ นี่ครับรังรังมิ้มนะครับ สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้ว โอ้ยเป็นก่อนครับ โอ้ยดุดุครับดุ โอ้ย โอ้ยตามไป โอ้ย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 ตามตาม โอ้ย โอ้ยคือดุแท้ โอ้ย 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 ไม่ได้ล้างเลยครับ ดุครับ โอ้ย ได้แต่หัวน้ำหวานครับ ไม่ได้ล้าง ดุเลยครับดุมากเลยครับ โอ้ยน้าหวังวิ่ง โอ้นั่นยังมาอีกมาอีกหลังแรกของปี ได้แต่หัวน้ำหวานครับ โอ้ยนี่ดุดุจริงๆเลย โอ้ย มาเพียบเลย น้าหวังก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ได้รังเดียวครับ ก็ น้าหวังเห็นไว้อีกแล้วนะครับแต่ว่า อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่ว่าวันนี้น้าหวังเอาได้แค่รังเดียวนะครับ เจอรังดุ เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าน้าหวังพาไปเอาอีกรังหนึ่งนะครับ คลิปนี้น้าหวังก็ต้องขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับน้ำหัวน้ำหวานสวยๆเลยครับ คลิปนี้น้าหวังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หนีก่อนครับหนีก่อน